แต่คนนี้เนี่ยโอกาสเขามาเต็มที่เลยนะครับ
อา
แถมยังโกอินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับหนุ่มป้อง
โชคนนี้ค่ะ
ณวัฒน์นั่นเองนะครับ ช่วงนี้เจอเขาเนี่ยต้องทักนี่ฮาวนี่ฮาว
ค่ะ อ๋อ 你好
ไปมาจีนเป็นว่าเล่นนะครับ และก็มาอัปเดตนะครับข่าวให้ได้ฟังกันด้วยนะครับว่าผลงานซีรีส์นะครับที่ไปเล่นที่จีนเนี่ยจะมีโอกาสได้
ค่ะ อืม
on air ก็ปีหน้าแล้วนะครับ แล้วก็คอละครบ้านเราก็มีโอกาสจะได้ชมเหมือนกันครับ
ค่ะ
หลังจากซุ่มถ่ายซีรีส์นะครับสวมบทเป็นพระเอกแดนมังกรอยู่หลายเรื่องนะครับ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มผิวน้ำผึ้งนะครับอย่างป้อง
ค่ะ
ณวัฒน์
อืม
กุลรัตนรักษ์นะครับก็เผยให้ฟังนะครับว่าซีรีส์เรื่องอ้ายฉิงจูเป่านะครับหรือ
ค่ะ
Love Jewelry นะครับก็เตรียมลงจอนะครับฉายแฟนๆชาวจีนได้ชมกันแล้วปีหน้านั่นเองครับซึ่งก็
ค่ะ
ไม่ได้ฉายธรรมดาเหมือนบ้านเรานะครับเพราะที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีการซื้อไปฉายได้หลายช่อง
โอ
งาน้ นี้นะครับหนุ่มป้องก็เผยว่าถูกซื้อไปฉายถึงสี่ช่องด้วยกันแต่ก็ยังมีกฎใหม่ออกมานะครับงานนี้ก็เลยสรุปว่าสุดท้ายฉายได้แค่สองช่องเท่านั้น
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮแต่ก็ยังดีแหละเนาะอืม
แต่คนจีนนี่แฟนละคร
เขาแน่นจริงๆใช่ค่ะ
ประชากรเขาเยอะไง นะครับสองช่องก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าได้รับการตอบรับดีมากๆนะครับทำให้ช่วงนี้เนี่ยเดินทางไปมาโปรโมทผลงานของตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับแต่แฟนเพแฟนละครบ้านเรานะครับไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องเสียดายไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
Big Boss ใหญ่นะครับแห่ง Exact อย่างคุณบอยถกลเกียรติเนี่ยก็เตรียมซื้อลิขสิทธิ์นะครับของซีรีส์เรื่องที่ว่านี้นะครับมาฉายให้ได้ชมด้วยเช่นกันไปฟังเสียงหนุ่มป้องกันครับ
โอ้โฮค่ะ
น่าจะได้นะครับเพราะว่าเห็นพี่บอยว่าจะซื้อมาออกช่องวันปีปีหน้าปีหน้าครับที่ไปมาคือแถลงข่าวคือที่นู่นระบบไม่เหมือนบ้านเราคือถ้าเกิดมีช่องซื้อไปแล้วเมื่อไหร่ก็ต้องไปเขาบอกต้องไปโปรโมทกับช่องนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปออกรายการทีวี เหมือนกับรายการทีวีของช่องนั้นเพื่อจะโปรโมทละครอะไรเงี้ยครับใช่ได้ได้สองสถานีได้สองช่องครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นสี่ช่องนะเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎหมายได้สองช่องเห็นว่าเลือกอยู่เลือกอยู่ก็ก็ก็ดูว่าช่องไหนจะให้ให้ตังค์เยอะสุดมา <laughs> แล้วก็แล้วก็ให้ดูว่ามีความนิยมสูงยังไม่ได้คุยกับเขาเลยอะครับแต่เขาอยากขายให้อย่างอันฮุยที่แบบปกติเขาซื้อละครไทยที่ของผมไปออกตลอดเขาก็อยากได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็อยู่ที่ผู้บริหารทางนู้นว่าเขา ด้วยเรื่องเงินเรื่องเรตติ้งอะไรเงี้ยครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันต้องรอเขาบอกครับ